สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมแล้วก็แนะนำสินค้าชุดใหม่ของเครื่องมือช่างของโอซูกะกันนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดคู่หูมอเตอร์ไร้แปรงถ่านOSUKA 20 โวลต์ที่แรงพร้อมลุยทุกการใช้งาน สำหรับชุดคู่หูนี้นะครับก็จะมีชุดเครื่องเจียร์ไร้สายOSUKAรุ่น OCAG 746-P1 แล้วก็ชุดสว่านกระแทกไร้สาย 3 ระบบOSUKAรุ่น OCHD 802 เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของชุดคู่หูกันทีละตัวกันดีกว่านะครับว่า จะมีสเปคฟังก์ชันการใช้งานอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมจะมาเริ่มที่เครื่องเจียร์ไร้สายOSUKA 20 โวลต์รุ่น OCAG 746-P1 กันก่อน มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนี่ก็เป็นตัวเครื่องเจียร์ไร้สายOSUKAรุ่นนี้ แบตเตอรี่OSUKAคุณภาพสูง 20 โวลต์พร้อมแท่นชาร์จ 1 ชุด การ์ดบังใบ 1 อัน ประแจขันแหวนล็อกเครื่องเจียร์ 1 อัน ด้ามมือจับ 1 อัน แล้วก็จะมีชุดแป้นขัดตีนตุ๊กแก แล้วก็ใบขัดกระดาษทราย ใบตัด ใบเจีย แล้วก็ ใบขัดเงาขนแกะ อย่างละ 1 ชิ้น สำหรับตัว body ของเครื่องเจียร์นะครับทางโอซูกะเนี่ยได้ออกแบบดีไซน์ใหม่หมดเลย กระทัดรัดดูล้ำสมัยเฉียบคมและดุดัน ตัวมอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์แบบ brushless ไร้แปรงถ่านนะครับ ลุยงานหนักได้สบาย มอเตอร์ไม่ไหม้อายุการใช้งานที่ยาวนานกว่ามอเตอร์แบบแปรงถ่าน เวลาจับตัวเครื่องเนี่ยสามารถจับได้กระชับถนัดมือดีมากเลย สามารถทำงานได้สะดวกมีความคล่องตัวควบคุมการใช้งานง่าย สวิตช์มือบีบนะครับกดง่ายควบคุมง่ายไม่เมื่อยมือ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องโดยกดที่ปุ่มนี้นะครับ สวิตช์มือบีบเนี่ยจะล็อกอัตโนมัติ ถ้าจะคลายออกก็กดสวิตช์ย้ำอีกหนึ่งครั้ง ปุ่มก็จะเด้งออกมา จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของเครื่องเจียร์ตัวนี้คือระบบ Soft Start คือเมื่อเราเปิดเครื่องเจียร์เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยจะค่อยเร่งความเร็วจากช้าไปหาเร็ว ลดแรงกระชากใบไม่ดิ้น และเครื่องจะไม่ทำงานแม้เปิดสวิตช์ค้างไว้ ซึ่งเครื่องเจียร์โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเปิดเครื่องเนี่ยมอเตอร์จะหมุนเลยนะครับ มันก็จะมีแรงกระชาก ซึ่งระบบนี้ก็จะช่วยลดการสึกหรอของพวกเฟืองแล้วก็ของมอเตอร์ แถมยังช่วยยืดอายุการใช้งานได้อีกด้วยนะครับ มาดูเรื่องของความเร็วตัวเครื่องกันมั่ง เราสามารถปรับความเร็วได้ 3 ระดับโดยกดปุ่มปรับระดับตรงนี้นะครับ ซึ่งระดับที่1นะครับอยู่ที่ 4,000 รอบต่อนาที ระดับที่ 2 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็ระดับที่3เนี่ยเร็วสุด 8,500 รอบต่อนาทีทำให้เวลาทำงานตัดขัดเจียก็สามารถทำได้สบายเลย ควบคุมความเร็วได้แบบแม่นยำ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานดูกันนะครับผม ก่อนใช้งานเนี่ยให้เราใส่อุปกรณ์ป้องกันต่างๆให้เรียบร้อยทั้งกาดบังใบด้ามจับ แล้วก็อย่าลืมใส่แว่นตาในการใช้งานด้วยนะครับ เริ่มด้วยการตัดเหล็กกันดู ก็ตัดได้เร็วนะครับ ง่าย มอเตอร์เนี่ยมีแรงบิดที่สูงเลย ตัดเหล็กเส้นก็สบายๆเลย มาเปลี่ยนเป็นใบขัดกันบ้าง ลองขัดไม้กันดู ใส่แป้นขัดตีนตุ๊กแก การใช้งานตัดขัดเจียก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับการใช้แบตเตอรี่สำหรับเครื่องเจียเนี่ยก็มีคำแนะนำซึ่งเราไม่ควรใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กกว่า 4 แอมป์เพราะอาจจะทำให้เครื่องเนี่ยร้อนเกินไปหรือทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสียหายได้ ควรใช้แบตเตอรี่ตั้งแต่ 4 แอมป์ขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของสว่านกระแทกไร้สาย OSUKA รุ่น OCHD 802 กันบ้างนะครับ ภายในกล่องของชุดสว่านก็จะมีคู่มือการใช้งาน นี่ก็เป็นสว่านกระแทกไร้สาย 3 ระบบโอซูกะ มีแบตเตอรี่ 20 โวลต์พร้อมแท่นชาร์จมาให้ 1 ชุด แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมมาให้ ก็จะมีดอกสว่านมาให้ 4 ดอกขนาด 3-6 มิล หัวต่อสวมเร็ว ชุดดอกไขควง 10 ตัว แล้วก็ตะขอเกี่ยว 1 อัน ต่อไปนะครับมาดูสเปคฟังก์ชันต่างๆกัน body ของตัวสว่านรุ่นนี้นะครับ จะตัวเล็กคอสั้นแล้วก็มีน้ำหนักเบา น้ำหนักเนี่ยแค่ 0.9 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ออกแบบตัวเครื่องเนี่ยมาให้ดูสวยงามเลยนะครับ จับได้กระชับถนัดมือดี มอเตอร์แบบ brushless ไร้แปรงถ่านแรงบิดสูงถึง 65 นิวตันเมตร เจาะได้เร็วแรง เจาะดอกใบพายขนาด 20 มิลเนี่ยได้สบายเลย ฟังก์ชันการทำงาน3ระบบนะครับ ทั้งขันสกรู งานเจาะและก็งานกระแทก ปรับ torque คือปรับแรงบิดได้สูงสุดที่ 20+2 ปุ่มปรับความเร็วอย่างดี ปรับง่ายไม่ฝืด สามารถปรับความเร็วได้ 2 ระดับ โดยระดับที่1นะครับอยู่ที่ 50 รอบต่อนาที ระดับที่ 2 1,500 รอบต่อนาที หรือจะปรับเร่งความเร็วโดยใช้นิ้วกดที่สวิตช์ก็ได้นะครับ ปรับการหมุนซ้ายขวาได้โดยกดที่ปุ่มตรงนี้เลย ที่ฐานตัวเครื่องนะครับ จะติดไฟ LED มาให้ด้วยนะครับ เพื่อการทำงานในที่มืดจะทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ไฟเนี่ยส่องสว่างไร้เงา หัวจับดอกสว่านนะครับ เป็นแบบเหล็กพีคอก พร้อมระบบคลิกล็อก มีความแข็งแรงทนทาน จับดอกสว่านได้แน่นเจาะได้นิ่ง สามารถจับดอกสว่านได้สูงสุดที่ 10 มิลลิเมตรท้ายตัวเครื่องนะครับจะติดแม่เหล็กสำหรับการติดสกรู หยิบสกรูง่ายทำงานได้รวดเร็วขึ้น ด้านล่างนะครับมีที่พกเก็บดอกไขควง แล้วก็มีสายห้อยตัวเครื่องติดมาให้ด้วย ทำงานขึ้นในที่สูงได้สบายเลยนะครับ เพราะว่ามีตะขอเกี่ยวติดข้างตัวเครื่องมาให้1ชุด เดี๋ยวไปชมการทดลองใช้งานกันนะครับผม มาขันสกรูกันก่อนนะครับ โดยปรับโหมดมาที่รูปหัวสกรู ปรับแรงบิดเนี่ยได้ตามต้องการเลย ขันได้ดีเลยนะครับผม ต่อไปมาเจาะไม้แล้วก็เจาะเหล็กดูกันบ้าง โดยการปรับโหมดมาที่รูปดอกสว่าน แล้วก็จะมาทดลองเจาะปูนกันนะครับ โดยการปรับโหมดไปที่รูปค้อนคือระบบกระแทก การเจาะกระแทกเนี่ยสามารถปรับระดับกระแทกได้2ระดับนะครับ ระดับที่1เนี่ย 6,750 ครั้งต่อนาที แล้วก็ระดับที่2เนี่ย 21,750 ครั้งต่อนาที ระบบการทำงานโดยภาพรวมแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของ Osuka นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่อัลตราเซลล์คุณภาพสูงแรงดัน 20 โวลต์ ดีไซน์ใหม่ออกแบบให้ดูสวย โดยได้มีการพัฒนามานานกว่า 2 ปี ก้อนแบตเตอรี่นะครับจะมีระบบระบายความร้อน ซึ่งจะทำให้ การใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยได้อึดทนใช้งานได้นานขึ้นถึง 30% เลย ไม่เสื่อมง่าย ด้านท้ายของแบตเตอรี่นะครับจะมีปุ่มเช็คสถานะแบตเตอรี่ให้ด้วย โดยแบตเตอรี่นะครับมีทั้งแบบ 2 แอมป์ 4 แอมป์ 5 แอมป์ เป็นต้น โดยแบตเตอรี่ก้อนเดียวนะครับสามารถใช้ร่วมกับสินค้าของ Osuka ได้ถึง 12 สินค้า แล้วก็จะเป็น 30 สินค้าในเร็วๆนี้นะครับ และสำหรับชุดคู่หูมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนี้นะครับ ทาง Osuka เนี่ยจะให้แบตเตอรี่ 20 โวลต์ความจุ 4 แอมป์มา 2 ก้อนด้วยกัน ส่วนการลงทะเบียนใบรับประกันสินค้าออนไลน์นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายตามขั้นตอน 1 2 3 ตัวสินค้านะครับจะรับประกัน 6 เดือนด้วยกันเลย ท่านใดที่สนใจชุดคู่หูมอเตอร์ไร้แปรงถ่านของ Osuka ต้องการสั่งซื้อมาใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ในช่องคำอธิบาย แล้วก็ต้นคอมเมนต์ของคลิปนี้ ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อมาใช้งานกันได้ ส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยหรือมีข้อสอบถามนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ในรายละเอียดที่ผมจะทิ้งไว้ในช่องคำอธิบายของคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ